แล้วก็ปาดปาดจำนวนเยอะๆถ้าอันอันสองอันอันนี้คือวิธีการ ทีเดียวเลยครับ ปาดนี่นะครับแล้วก็เอาเอาคัตเตอร์นี่ กรีดตรงช่วงถุงออก ดึงออกมานี้ ให้ ตรงหูเนี่ยเขาหลุบ นี่ พอพี่ก็ จับ ให้ให้ของถุงเนี่ยไม่ใกล้กันนะ นะครับ ใกล้เคียงกันแล้วที่ใกล้เคียงก็คัตเตอร์ สามจุด เสร็จแล้ว แล้วก็ มันลงมา ใส่ สาม สาม ก็คือเดียวใช้ได้เลย อุปกรณ์อย่างนี้นะฮะยัดลงมา ใส่เวลาดึงก็สะดวกนะ ครับอันนี้คือถุงเดี๋ยวคลิปต่อไปจะ ทำคลิปห่อนะครับ